กูว่าอย่างนี้ที่เอาเหรียญไปเอาพระไปนั่น คือไม่ใช่ว่า จะไปอวดดีอวดเก่งอะไร เอาห้อยคอไปใส่กระเป๋าไปนะกระตุ้นเตือนใจว่าเราจะไปทำสิ่งที่ชั่วช้าสารเลวอย่างหนึ่งอย่างไร
ครับ
ก็ให้นึกถึงคุณพระหรือว่าอายพระที่อยู่กับเรา
อืม
นี่ความหมายกูออกไปอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาไป ยิงไม่ตาย ฟันไม่ตายกูไม่เคยพูดหรอก อย่างมึง
แต่เขาเชื่อคนที่เอาไปนี่เชื่อ
เอาไปเชื่อหรือไม่เชื่อกูก็ไม่ว่ามันต้องการให้กู มันต้องการมันอยากได้ก็ให้มันไป
อืมอืม
กูจะได้เอาเงินมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองแล้ว
ครับนั่นคือเป้าหมาย
เออ
ครับ
กู ยังไงใครเอาไปอย่างนี้ก็ตาม
ครับ
คล่องคอไปโอ้นี่หลวงพ่อมากับเราเนาะ
อืม
พระมากับเราเนาะ
อืม
เราจะไปทำชั่วช้า สารเลวก็นึกอายพระ
ครับ
สะดุ้งตัวกลัวบาป
อืม
เพราะพระอยู่กับคอเราพระอยู่ในกระเป๋าเรา
ครับ
มันเตือนใจไม่ให้ไปทำสิ่งที่ชั่ว
อืมครับ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
มึงเข้าใจไหมนี่
แต่ถ้าคนเอาไปเข้าใจผิดหลวงพ่อเคยเรียกมาสั่งสอนว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เอาไปเพื่อที่จะไปทำอะไรเป็นเวทมนต์คาถาไป ทำแล้วจะไม่ตายจะรอดอันตรายต่างๆโดยที่ตัวเองอาจจะทำผิดศีลธรรมอย่างที่ว่า
กูไม่เคยบอกมันหรอกมันมาไม่ใช่คนสองคนวันหนึ่งไม่รู้มาจากไหนเต็มมือฟ้ามัวดินจะไปนั่งอธิบายมันฟังอะไรบาดไหว
ครับ ครับ
แต่ยืนตีหัวนี่ก็จะตัวไม่รอดแล้วเอาเป็น
ครับ
สมมติตัวว่ากูเป็นพรานเบ็ดนะ ทีนี้กูไม่เอาเอาแต่เบ็ดไปไว้เฉยๆไม่มีเหยื่อปลาอะไรจะมากินแล้ว
อืม
มันต้องเอาเหยื่อไปล่อมันด้วยมันยังจะกินเบ็ดยังจะได้ปลา
ครับ ครับ
นี่คนชอบแล้วก็มาเอาเงินมาบริจาคเอาเงินมาบริจาค กูก็จะได้เอาเงินมันนี้ไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะมาเป็นสมบัติส่วนตัวอะไร
ฉะนั้นเหรียญต่างๆนี่คือเบ็ดที่เอาไปล่อเพื่อจะเอาเงินมาช่วย
อืม ใช่
แล้วถ้าเบ็ดมันไปโดนปากคนมันไปทำให้ บาดเจ็บ
อันนั้นมันไม่ เป็นไรดอก จะยากอะไรแล้ว ก็อย่างกูบอกมึงแหละได้ของพระไปแล้วก็อย่าไปเก่ง
ครับ
คล่องคอไว้กระตุ้นเตือนใจไว้จะไปดื่มสุรายาเมาหรือจะไปทำชั่วช้าทะเลวอะไรก็แล้วแต่หลวงพ่ออยู่ในกระเป๋าเรา
ครับ
เราเคารพหลวงพ่อเราอย่าไปทำ
ครับ
กูบอกอย่างนี้
ครับ